อ่ะพี่มิวมาเนาะร่วมร้องเพลงงานซูมดาราเป็นไงบ้างครับความรู้สึกหน่อย
ครับผม ใช่ครับผมก็ดีใจมากๆเลยครับผมที่ทางซุมดาราเนี่ยเชิญมาร้องเปิดก็ได้มาร้องกับน้องไนท์
ครับ
CNX ด้วยครับผมก็ตอนเพลงแรกเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องเสียงนิดหน่อยแต่ว่าก็สามารถแบบกลับมาได้ครับผมก็ดีมากๆเลยนะสนุกมากๆเลยครับ
อืม อันนี้ร้องไปทั้งหมด
ซ้อมไปทั้งหมด3เพลงก็จะมี Season of You ครับผมแล้วก็มีเพลงหลอกแล้วก็เป็นนั้นนาครับผม
อืมก็เป็นเพลงใหม่ของเราด้วยใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่ครับ
อืมเป็นไงกระแสตอบรับเป็นไงเพลงเป็นไงบ้าง
กระแสตอบรับตอนนี้นานา
โหตอนนี้ก็3ล้านกว่าแล้วครับผมดีใจมากๆเลยแฟนๆทุกๆคนก็ล่าสุดไปงานเมื่อวานมาที่บูการีก็แฟนๆก็เริ่มร้องกันได้แล้วครับผม
อืมอืมได้มีเช็คแบบว่า
อืม
feedback ในโซเชียลบ้างไหมฮะ
โอ้ใช่ก็เข้าไปดูครับก็ทุกคนก็ชอบตัว
กระแสเป็นไง
MV แล้วก็ชอบตัวเพลงด้วยเพราะว่าเพลงนั้นนาเนี่ยจะมีความ R&B มีความฮิปฮอปก็จะมีความแบบทันสมัยหน่อยๆทุกคนก็ชอบกันแหละครับ
อืมอันนี้คือพักหลังคือเราก็คือมาเอาเดียน่าร้องเพลงไปเลยติดติดกันไปเลยเนาะเออ
อืม อืม
ใช่ก็พอดีเดี๋ยวช่วงปีหน้าเนี่ยครับผมก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยเราก็เลยอยากดันตัวอัลบั้มเราออกมาก่อนครับผมค่อยมีคอนเสิร์ตใหญ่ก็อาจจะมาทีๆหน่อยนะครับช่วงนี้
เออ
อืมคืองานเพลง
เออ
ท่าเต้น
ก็ได้
โอ้ท่าเต้นจะมีนั้นนามีสี่ท่าครับผม
เออ
ผมขออนุญาตกำไมค์นะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
<laughs> ท่าแรกครับผมท่าแรกจะเป็นอย่างนี้ ไว้ที่คางแล้วก็
อืม
เออ
นั้นนานั้นนาแล้วท่าที่สองก็จะเป็นเวียครับผมเป็นนั้นนานั้นนาท่าสามก็อยู่เคียงข้างกันเป็นอย่างนี้ครับเป็นซ้ายตรงซ้ายตรงเป็นนั้นนานั้นนาแ
เออ เออ
อืม
ล้วสุดท้ายก็เป็นบี้แก้มเป็นนั้นนานั้นนาครับผม
เออ ก็คือเน้นเต้นตามได้ง่ายๆเนาะ
เน้นแบบแฟนคลับเต้นตามได้
ใช่ครับผมให้สามารถทุกคนสามารถแบบเต้นตามกันได้เวลาไปคอนเนี้ยก็สามารถเต้นตามกันได้ครับ
เออ
อืม
อ่ะโอเคอย่าง
ทันซีรีส์ไหมซีรีส์
เออซีรีส์ภาคสองเออ
อืมครับผม
ทานไทยยังไงครับ
เป็นไงบ้างกระแสตอนนี้
อืม
โหก็ดีใจนะครับผมที่แฟนๆทุกๆคนเนี่ยบอกว่าเอ้ยเหมือนกลับมาเล่นซีซั่นนี้ก็การแสดงพัฒนาด้วยเพราะว่าเราก็ไปฝึกซ้อมกันมาเยอะมากเลยครับผมทั้งผมแล้วก็น้องกัฟเลย
อืม
ก็ดีใจนะที่แฟนๆชอบการแสดงของเราสองคนครับ
อืมอย่างฉาก love scene ก็ค่อนข้างจะถูกโฟกัสเยอะ
อืม
อืมครับผม
เออ
อืม
ชาวเน็ตก็บอกว่าแบบมัน18 บวกติดเรทอาอะไรอย่างนี้
18 บวกเรท R กันไปเลย
อ๋อโอ้โหนี่ก็ไม่รู้เลยว่าเขาวัดยังไงแต่ว่าตัวทานะ The Series เนี่ยมันถูกกำกับไว้อยู่แล้วว่าเป็น18บวกตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วครับผม
เออ
ก็เป็นเรทตั้งแต่ตอนแรกนะครับส่วนเรื่องความ R อะไรพวกเนี้ยผมก็ไม่ค่อยแน่ใจหรอกเอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้ดูเลย
อืม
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 จริงๆอย่างตอนที่เราถ่ายทำเรามองว่าบางซีนบางทีมันอาจจะแบบ ถึงเนื้อถึงตัวหรือว่าแบบเสี่ยงไป
ถึงตัวกันไปไหม
อ๋อครับเพราะว่าตอนถ่ายเนี่ยเรามีโอกาสได้คุยกับทีมงานก่อนแล้วว่าซีนที่เป็น
ไหมอะไรอย่างเงี้ย
love scene ต่างๆเนี่ยครับผมทางทีมงานบอกเราว่า ก็อยากให้ทำเป็นความศิลปะจะมีความ art ในการถ่ายทำออกมาซึ่งเราก็ไว้ใจเขาแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเราก็
อืม
ไม่ค่อยได้ดูจริงๆเพราะว่าช่วงนี้งานหนักมากจริงๆครับเวลากลับบ้านไปนอนตลอดเลย
อืม เออเรานอยอะไรไหมมิวมันอาจจะแบบว่าเจอคอม
ไม่ไหวแล้ว
เออ
เมนต์อะไรมาเพราะภาพซีรีส์เราก็แบบมีเด็กมีอะไรเยาวชนดูด้วย
อ๋อ มันผมรู้สึกว่ามันคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอยากให้ทางตัว production ปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้นครับผมซึ่งก็เป็นคอมเมนต์ที่ดีนะเพราะว่าจะทำให้ตอนต่อๆไปเนี่ยสามารถพัฒนาได้ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับผมก็ ของเราของแนวของผมกับน้องกัฟเนี่ยเป็นฐานะของนักแสดงก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยคอมเมนต์ที่เราควรจะโฟกัสอะมันคือเรื่องการแสดงมากกว่าว่าเอ้ย
เออ อืม
ซีนต่างๆเนี่ยมันสมเหตุสมผลหรือเปล่าเราเล่นเป็นธรรมชาติหรือเปล่าหรือว่าเหมาะสมกับตัวละครหรือเปล่าซึ่ง feedback มาดีมากๆก็เลยไม่ค่อยซีเรียสอะไรเลยครับ
เออจริงๆอย่างเรากลัวไหมว่าแบบถ้าแบบกระแสมันแรงเกินไปแล้วบางทีอาจจะซีรีส์อาจจะโดนแบนหรือโดนแบบเซ็นเซอร์เยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋ออันนี้แบบก็คือเนื่องด้วยทาง The Series เนี่ย on ทางช่องวันก็คือมีการกรองเซ็นเซอร์ของเขาอยู่แล้วครับผมก็ไม่น่าจะห่วงตัวทาง
อืม
LINE TV ก็จะมีการกรองอยู่แล้วด้วยครับผม
อืมแล้วถ้าทางผู้ใหญ่เขาได้มีการพูดคุยเรื่องนี้กันบ้างไหม
อืม
ผมไม่ทราบเลยครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ ทำงานทางของเราเยอะมากๆทั้งเรื่องงานเพลงด้วยแล้วเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยผมจะมีซีรีส์ของตัวเองด้วยเรื่อง Aquarium Man ก็จะฉายปี 2021 ก็ค่อนข้างจะไปโฟกัสทางอันนั้นมากกว่าครับผม
อืม
อืมอืม
อย่างแผนงานตอนนี้คือ สิ้นปีนี้คือยาวไปจนถึงปีหน้า
โหสิ้นปีก็แน่นเลยครับผมเพราะว่าเดี๋ยวช่วงเดือนธันวาเนี่ยก็จะปล่อยอีกซิงเกิลหนึ่งด้วยครับผมก็จะมีการ
เลยอืม อ่า
PR ไปงานโปรโมตต่างๆด้วยครับผม
อืมสุขภาพยังไงนะครับแบบ
เออ เออล่าสุด
ใช่ก็เพิ่งออกจาก
ป่วย
ป่วยเหรอเออ
โรงพยาบาลมาครับแต่หายป่วยแล้วแข็งแรงดีแล้วก็เพิ่งไปฟิตเนสมาด้วยในเมื่อเช้าก่อนมางานก็ไปฟิตเนสมาก็แข็งแรงดีแล้วครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ
เออ เออ
คุณหมอเขาว่าไง
ที่คุณหมอว่าไงมัน
คุณหมอบอกว่า <laughs> พักผ่อนน้อย
อ๋อ
พักผ่อนไม่พอวันนั้นก็เลยเหมือนหน้ามืดแล้วก็เวียนหัวอ้วกไปหน่อยครับผมแล้วก็ไปเขาเรียกว่าไปฉีดน้ำเกลือก็
อืม เออ
เออ
แข็งแรงแล้วครับผมได้พักผ่อน
แต่ก็ได้กำลังใจดีน้องกราฟส่งข้อความไปให้
ใช่ ใช่น้องๆน้องๆก็น้องมาถามตอนวันนั้นก็คือประมาณตอนกลางคืนครับแต่ว่าวันนั้นหลับไปแล้ว
อืม ไม่ได้ตอบ
ก็ตอบน้องตอนเช้าแล้ว
อย่างเรากลัวไหมว่าแบบอาการพักผ่อนน้อยแบบเนี้ยมันจะแปลงเป็นโรคอื่นได้เพราะบางทีมันก็ร้ายแรง
อ๋อครับก็พอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นน่ะก็เลยรู้สึกว่าเราต้องใส่ใจเรื่องร่างกายเรามากขึ้นก็ตอนนี้ก็พยายามแบบจัดตารางงานให้เราสามารถได้พักผ่อนได้เพียงพอแล้วก็มีเวลาออกกำลังกายมากขึ้นด้วยครับผม
ต้องมีแบบลดรับงานลงบ้างไหมครับ
อืม
อ๋อตอนนี้ก็ยังนะครับแต่ว่าเป็นการแบบจัดตารางให้มันกระจายกระจายกันอย่างดีมากกว่าครับผม
ยังทำงาน 7วันอยู่ไหม
อืมทำงาน
7 วันตลอด <laughs> 7 วันครับยัง7 วันอยู่ครับผม
ไม่มี plan แบบว่าเอ้ยมันเหนื่อยเกินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม จะต้องพักไหม
อ๋อก็ยังรู้สึกว่าไหวอยู่นะครับผมแล้วก็ สิ่งที่อยากต้องการเพิ่มก็น่าจะเรื่องการออกกำลังกายนี่แหละเพราะว่าก็อยากจะฟิตหุ่นไปเล่น Aquarium Man ครับ
อืม
<laughs>
คือตอนนี้มันคืบหน้าหรืออะไรไงอยู่สำหรับละครเรื่องนี้
ก็ตอนนี้บทใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ตัวทรีทเมนต์เนี่ยก็ส่งให้ต่างชาติเรียบร้อยแล้วถ้าก็ต่างชาติก็โอเคคือได้ฟังจากต่างชาติมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่ว่าพอบทเสร็จแล้วก็จะมา
อืม
casting แล้วครับผม
อืม
ก็อยากจะบอกว่าเปิดรับทุกคนมา cast นะครับเดี๋ยวพอเริ่ม cast เมื่อไหร่เดี๋ยวจะบอกทุกคนด้วยแต่ว่าอันนี้คือเน้นมากๆก็คือตัวแต่ละตัวละครแต่ละตัวเนี่ยต้องมีทางภายนอกตรง
อืม
แล้วก็มาถึงเราสามารถเล่นได้เลยครับผม
อืมก่อนพี่ไม่ต้องฟิตอะไรขนาดไหนให้มันเห็นกล้าม
มันก็เราเล่นเป็นสัตวแพทย์ไงแบบต้องดำน้ำด้วยต้องมี
อืม
อ๋อต้องแสดงว่า
bodysuit หน่อย
โชว์หน่อย
ต้องถอดหน่อย
ๆใช่ก็ต้องไปฟิตอะ
อ
เออืเออ
ปั๊ม
ม
เอออย่างนี้คือเตรียมแบบว่าโชว์ทั้งเรื่องเลยไหมฮะ
อุ้ยไม่ไม่ไม่ครับผมเราเป็นสัตว์เราไปรักษาสัตว์แล้วกัน
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่นักกล้ามครับ
อ๋อ โอเคไหมโอเค
โอเคเนาะโอเค
ขอบคุณมากเลยนะครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ อ่ะ